สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ห่างหายไปนานนะครับกับการแนะนำกับการรีวิว mod จากช่อง PattaP นะครับ ก็คิดว่าจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าคิดว่า คนดูน้อย เออ แล้วก็คงจะไม่มี ใครอยากรู้แล้วมั้งในปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็นพี่ที่รู้คนสุดท้ายก็ได้ <laughs> แต่เอาละครับ ก็มันอดไม่ได้จริงๆที่จะรีวิว mod นี้นะครับ เพราะมันดีดีเวอร์เลยอ่ะ แบบเต็ม สิบ ให้ สิบเอ็ด ไม่หักเลยนะฮะ mod นี้นะครับ มีชื่อว่า Egg and Poop Collector นะครับ ก็ได้ ห้า ดาว ได้ หกร้อยห้าสิบสอง คะแนน แอบสงสัยว่าทำไมคะแนนมันน้อยจังเลย หรือว่าอาจจะที่เขาลงรูปน้อยไปหน่อยหรือเปล่า เออทำให้ความน่าสนใจมันน้อยลงหรือเปล่าแบบนี้นะครับ เอาล่ะ นี่คือหน้าตาของ mod นะครับ เอาชื่อนี้มาพิมพ์หาในเวิร์กช็อปแล้วกันถ้าใครสนใจนะครับ รับรองว่าน้องจะต้องสนใจแน่นอน <laughs> เพราะมันดีจริงๆนะครับ ส่วนรายละเอียด mod นะครับ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังในเรื่องของการใช้งานจริงแล้วกันนะฮะ อ่ะ ไปในเกมดีกว่าไป แทมแทม <laughs> มีใครตกใจไหม ลูกชายพี่เอง Monkey อะไรนะ Spider Monkey นะ พี่น้องตั้งชื่อให้ เริ่มหลงรักตัวนี้แล้วเดี๋ยวดูหน้าตาเหมือนแบบผีอะ <laughs> เอาละฮะ หลังจากที่เราลง mod มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาเปิดดูใน engram ที่เลเวลสามสิบห้าเลยนะครับ มันจะใช้แต้มในการเรียนรู้ สิบ แต้มนะครับ นะครับ ตัวนี้เลย Egg Collector นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ก็สวยงาม ประโยชน์ก็ดีเยี่ยมนะครับ ของที่ใช้ craft นะครับ ก็มีคริสตัลหกสิบ obsidian แปดสิบ rare flower ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น rare mushroom อีก ยี่สิบ อ่ะฮะ พี่จะเตรียมทุกอย่างพร้อมไว้ในร่างกายแล้วนะ เดี๋ยวก็จะ craft กันเลยอ่ะพิมพ์หาเลย อ่า ตัวนี้นะครับ พี่ craft มาแค่หนึ่งอันพอ เพราะว่าพี่มีแล้วสองอันสามอันอ่ะ เออ พี่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เอานะครับ เมื่อ craft มาปุ๊บนะครับผม มันก็อยู่ในร่างกายเราเนาะ ก็ craft ได้จากตัว Inventory ของผู้เล่นเลยนะครับ ไปฮะ ไปดูกัน วิธีการใช้ก็คือให้เรามาวางไว้ในบริเวณที่ที่สัตว์ของเรานะครับ ขี้หรือว่าไข่นั่นแหละ มันจะช่วยเราเก็บอย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ เก็บไข่ เก็บขี้ แล้วเก็บขี้มาทำปุ๋ยด้วยนะ เออ แล้วก็เก็บไอ้ ซีเมนต์ แล้วก็เก็บ ไอ้ที่มันเรียกว่ากาชาน่ะ ที่มันอยู่ใน map extension น่ะ ซึ่งพี่ก็ไม่เคยเล่นนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้กาชาเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่ามันเก็บได้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวจะลองวางให้ดูนะครับ เมื่อเปิดกระเป๋าขึ้นมาปุ๊บ เราก็กด R กด E ไปได้เลย พี่ตั้งไว้กด R พี่ก็วางกด R เห็นปะ มันก็จะเหมือนกับแท่น Artifact Pedestal นะฮะ แบบนี้ อ่า เมื่อเราเปิดขึ้นมา มันจะมีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกว่าอันแรกเนี่ย มันเขียนบอกว่า Artifact of the Egg Collector เออ ไอตัวนี้พี่อ่านไม่ออก <laughs> มันคือเก็บไข่ที่ตกจากการที่สัตว์สองตัวมาผสมพันธุ์กันนะครับ ก็คือไข่ที่มันปฏิสนธิได้อะไรถ้าเราต้องการให้มันเก็บไข่ที่มันปฏิสนธิ ให้เราลากอันนี้มาวางแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปขี้เนี่ย ก็คือให้มันเก็บขี้ก็ลากมาวางในนี้นะฮะ ส่วนอันนี้เก็บกาชา ลากมาวางในนี้นะครับ แล้วอันนี้เก็บไข่ ก็ลากมาวางในนี้เหมือนกัน ปุ๊บมันก็จะเป็นรูปไข่ลอยแบบนี้เห็นปะ รูปไข่ลอยแบบนี้นะครับ เมื่อมีสัตว์ที่ไข่ในบริเวณนี้ มันก็จะเก็บไข่ขึ้นมานะฮะ เนี่ยน้องเห็นปะมันเนี่ยมันเก็บซีเมนต์ให้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีไอ้ artifact ที่เป็นรูปซีเมนต์ มันก็เก็บให้อยู่แล้วนะครับ เห็นปะ แต่ตอนนี้ไม่มีสัตว์ไข่หรือสัตว์ขี้นะครับ มันก็เลยไม่เก็บ เอ้ย ขี้ ขี้ไม่เก็บดิ ขี้เราต้องใส่อันนี้เนาะ แต่พี่ใส่เป็นอันไข่ไปเนาะ เอาล่ะ มาดูถึงเรื่องของการตั้งค่านะครับ เรากดที่ R หรือ E ค้างนะครับ เราสามารถเซตความกว้าง เออ ระยะของการเก็บไข่ของเขาได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเซตเป็น medium ให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันจะมาแสดงเห็นปะ ขาวๆเนี่ยเห็นไหม แล้วก็หายไป เออ จะเป็น big เลยก็ได้ big ก็จะกว้างไปอีกนะครับ เออ มันจะแสดงรัศมีอยู่นะครับผม ก็เราดูแล้วกันให้สัตว์ที่เราต้องการจะเก็บไข่อะมาอยู่ในรัศมีนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ประมาณนี้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่พี่เก็บไว้แล้วนะครับ อย่างเช่นสองอันนี้ อันนี้ไข่เนาะ ไข่ นี่นะครับ มันก็จะเก็บมาให้เมื่อมีไข่ตกพื้นนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก็ได้ อ่ะ อันนี้เป็นไข่อะไรเนี่ย ไข่ไททันโบอา ถึงแม้ว่าไข่ที่เราเก็บมาแล้วเนี่ย อ่ะ พี่ลองนะ ลองใจดูนะครับ ลองใจ mod ดู โดยการที่ drop ไข่อันนี้ไป อืม น้องดูว่ามันจะเก็บให้ไหมนะ นี่อยู่นี่นะ โอเค วางไว้นี่แหละ ไปคุยกันต่อ เดี๋ยวพี่หันมาอีกทีมันจะหายไปนะครับ มันอาจจะมาโผล่ในนี้แหละน้อง คอยดูเหอะ ตอนนี้ยังไม่โผล่นะ แต่อย่างหนึ่งที่พี่จะนำเสนอนะครับ นี่ อันนี้เลย ขี้ตัวนี้นะฮะ มันไม่ใช่แค่ขี้น้อง หลังจากที่มันเก็บขี้มาแล้วอ่ะ หากน้องใส่แทสไปในนี้นะครับ เนี่ยพี่ใส่แทสไปเนาะ ใส่แทสไปในนี้นะครับ มันจะผลิตเป็นปุ๋ยให้ด้วยนะ มันดีขนาดไหนอะ ด้วงตกงานเลยนะ เออ โคตรดีนะฮะ โคตรดีบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่คราฟง่าย แล้วก็ใช้งานง่าย สวยงามด้วยนะครับ ดีจัดๆเลยอย่างที่บอกนะครับ เนี่ย ไข่หายไปได้ไหม เอามาดูดิว่ามันเก็บมาหรือเปล่า มาดูนะครับ อ้าว ไม่เก็บมา อ่ะ ตัวไหนเก็บไปวะ จะต้องมีอะไรหนึ่งเก็บไปนะ มีสามอันจากเนี้ย ดูดิ อันนี้หรือเปล่า นี่ อันนี้เก็บมาให้แล้ว เห็นปะ เออ มันอยู่ใกล้อันไหน มันเก็บอันนั้นเลยเนาะ โอเคนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย จริงๆ เห็นปะ เต็มสิบให้สิบเอ็ดไม่หักเลยนะครับผม เอาละครับผม อย่างที่บอกนะฮะ ก็ทุกๆคลิปของช่องนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าเมื่อน้องมาดูแล้วก็จะเอากลับไปใช้ประโยชน์ และก็ทำให้น้องเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
I love you.
ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้ ไปขี่เล่นต่อสนุกดี